สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ วันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ เราจะเห็นว่าตลาดนะคะ เมื่อวันศุกร์แกว่งตัวแคบๆนะคะ สลับแดนบวกแดนลบตลอดวันนะคะ ขณะที่กราฟ 60 นาทีนะคะ เครื่องมือฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่สามารถให้สัญญาณซื้อได้นะคะ ทิศทางระยะสั้นไม่ชัดเจน แต่ว่าถ้าดูตามแนวโน้ม pattern ของราคาแล้ว เรามองว่าน่าจะมีโอกาสทรงตัวได้นะคะ ก็เลยยังให้แนวต้านที่เดิมที่ 1420 ถึง 1425 นะคะ แต่ว่ายกแนวรับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เป็น 1408 ถึง 1404 Stock View ตัวแรกเป็นตัว CHG นะคะ ตัวนี้น่าจะได้ทดสอบ High เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าดู pattern โดยรวมก็ถือเป็น Up Trend อยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยลงมาพักตัวที่ EMA 25 วัน ซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างดีมาตลอด 2 เดือนนะคะ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นไปด้วยดีตามแรงซื้อที่กลับเข้ามานะคะ รับก็คือ 2.32 นะคะ ต้านยังคงเป็น High เดิมที่ 2.50 แล้วก็ Cut Loss ที่ 2.24 ค่ะ ถัดมาเป็น SYNTEC นะคะ SYNTEC นี่ราคาดีดตัวทะลุยอดก่อนหน้าขึ้นมาได้ด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะ เครื่องมือก็ให้สัญญาณซื้อแล้วก็ยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ แนวรับที่ 3.16 ต้านแรกก็คือ 3.30 ถัดไป 3.40 และ Cut Loss ที่ 3.06 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น APCO นะคะ APCO ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าใกล้ชนแนวต้าน EMA 75 วันแล้วนะคะแต่เรามองว่าน่าจะมีการย่อตัวลงมาบ้างนะคะ ตามสัญญาณนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่ต่ำกว่า 1.80 บาทเนี่ยน่าจะซื้อเพื่อเก็งกำไรสำหรับการทะลุผ่าน EMA 75 ขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่ายังมองแนวโน้มในทางขึ้นอยู่ ก็ให้ 1.80 เป็นแนวรับนะคะ ต้านขยับขึ้นนะคะ เป็น 1.95 แล้วก็ cut loss 1.78 ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ